สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละคลิปที่เรานำมาฝากกัน ก็จะเป็นความรู้ต่างๆเกี่ยวกับบ้าน สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการตั้งเสาเหล็กกล่องกัน ซึ่งขนาดเสาที่ใช้นะครับ จะใช้เป็นขนาด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้ว ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ หาซื้อได้ง่ายครับ และการใช้งานก็ไม่ยากเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีซีแคลมสำหรับยึดตัวเสา เหล็กฉากขนาดหนึ่งนิ้วเพื่อค้ำยันครับ ซีแคลมตัวล่างเพื่อยึดค้ำยัน แล้วก็มีเหล็กกล่องขนาดสองนิ้วคูณสี่นิ้ว เพื่อจับยึดค้ำยันอีกทีครับ ส่วนเหล็กกล่องตัวนี้นะครับ ส่วนปลายจะยึดกับเสาตอม่อต้นถัดไป จากต้นที่กำลังจะตั้งเสาเหล็กครับ ซึ่งจะใช้ซีแคลมจับปลายเหล็กกล่อง ยึดกับเสาตอม่อ ในลักษณะแบบนี้นะครับ มาที่ตัวเสาเหล็ก ที่กำลังจะตั้งนะครับ ก็จะมีซีแคลมอีกสองตัว เพื่อยึดเสาสองด้านครับ และตรงส่วนที่ใช้ซีแคลมหนีบ ก็อาจจะหากระดาษลัง มารองไว้กันรอยขูดขีดนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ปลายค้ำยันนะครับ ตรงส่วนที่ซีแคลมจับเอาไว้ จะใช้สายยูเชื่อมติดที่ปลาย ซึ่งหาซื้อได้ง่าย ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ และอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือลูกดิ่งนั่นเองครับ การใช้งานนะครับ ที่เห็นตอนนี้เสาจะเอ็นไปด้านซ้ายนิดหนึ่ง สังเกตจากปลายของลูกดิ่งนะครับ ซึ่งจะแยกไปทางด้านซ้ายของเสา เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องค่อยๆดันเสากลับไปทางด้านขวา วิธีการนะครับ คลายซีแคลมที่จับค้ำยันด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดันไปในทิศทางที่ต้องการครับ เมื่อเสาตั้งได้ดิ่งแล้ว ก็ทำการรัดซีแคลมให้แน่น และหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการดิ่งเสาอีกด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งของเสา ดูจากแนวเชือกของลูกดิ่งนะครับ เสาจะเอ็นไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องค่อยๆดันเสาไปทางด้านขวา ซึ่งวิธีการนะครับ จะคล้ายกับที่ทำในช่วงแรก เมื่อดันเสาให้ได้ดิ่งแล้วนะครับ ก็ทำการรัดซีแคลมที่ปลายค้ำยันให้แน่น และหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเช็คแนวดิ่งของเสาอีกรอบเพื่อความมั่นใจครับ และเมื่อเช็คแนวดิ่งและแนวเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไป ก็ทำการเชื่อมเสา ยึดติดกับเพลทบนหัวตอม่อได้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำอุปกรณ์ที่มีอยู่ใกล้ตัวอย่าง ซีแคลม มาใช้แบบง่ายๆครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากกันนั้นนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ